ค่ะพี่น้องที่รักวันนี้ยายก็มาสร้างบ้านให้พริกนะคะ พริกเป็นดอกแล้วเริ่มโตเป็นสาวแล้วต้องสร้างบ้านให้ค่ะพี่น้อง ไม่สร้างก็ แมงวันทองฟาดเรียบเบิด พริกก็ดีพี่น้องเพราะว่าเราไม่ได้ใส่สารเคมีเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ได้ใส่สารเคมีค่ะ เราก็ต้องมาสร้างบ้านให้เขาอยู่นะคะ ก็จะได้แข็งแรงจะได้ปลอดภัย สร้างบ้านให้พริกอยู่นะคะเนี่ย พี่กำลังงามพี่น้องกำลังสิเป็นสาวค่ะ พี่กำลังจะเป็นสาวน้องเขากำลังจะเป็นสาวแล้วนะคะ มาสร้างบ้านให้เขาอยู่ค่ะ เขาสิได้ปลอดภัยจาก แมลงต่างๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็สิได้งามสวยเต็มที่นะคะ จะได้สวยเต็มที่ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆอันนี้ ต้องขุดลึกไปอีกหน่อย โอ้ยร้อนสี่โมงแรกนะยังร้อนอยู่เลยเพื่อนๆเอ้ย สี่โมงเย็นแล้วยังร้อนอยู่นะคะ ร้อนก็ต้องทนเนาะ เราทำสวนทำเกษตรเราก็ต้องทนค่ะ ร้อนอย่างไงก็ต้องทน นี่ค่ะ ไม่ยากหรอกค่ะทำง่ายๆ เข้ากันได้อย่างได้แล้วค่ะ เกลี่ยดินลงนะคะ น้องเขาจะได้สวยๆลูกเยอะๆลูกดกๆนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆไม่ยากค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะคะ ไม่ยากค่ะ แค่นี้ก็เรียบร้อยนะจ๊ะ ไม่ยากหรอกค่ะ แมงวันทอง ตัวนอนตัวด้วงก็สิบ่ได้เข้ามาวุ่นวายเด้อค่ะพี่น้องเด้อเฮ็ดจังซี่ไว้ เวลาถอดออกก็ง่ายค่ะ เวลาเราจะเก็บพริกเราก็ถอดจืดออก เราเฮาตรวจเบิ่งเฮาเห็นแมงไหม้นี่ตัวหนึ่งเฮาก็ถอดสลัดออกค่ะพี่น้องก็แล้ว ถุงหนึ่งนี่ก็ได้หลายปีพี่น้องอันนี้ก็สามปีละถุงหนึ่ง สร้างไว้ได้สามปีเลยนะคะเก็บไว้ ก็ยังไม่ขาดค่ะเห็นว่าพี่น้อง เรียบร้อยเลยค่ะไม่ยากค่ะ ทำง่ายๆนะคะ เสร็จเรียบร้อยเลยค่ะ ไม่ยากค่ะ ไม่ยากเลยค่ะ ง่ายๆนะคะเสร็จเรียบร้อย เสร็จเรียบร้อยค่ะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะที่รับชมสวัสดีค่ะ